สวัสดีวัยรุ่น
สวัสดีครับ
เข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับณวันนี้ ตี 2:55 นาทีผมมีอารมณ์อยากจะล่าข้าวหัวขึ้นมาเป็นห่าอะไรไม่รู้เวลานี้ เวลากลางค่ำกลางคืนผมชอบล่าก่อนไปโรงเรียนนะครับ ทำไมไม่รู้ ไปล่าเลย อย่าลืมใส่ฮาคิทุกครั้งนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดใครเจอผมวันเสาร์อาทิตย์ก็โชคดีไปนะครับ แต่ผมมักล่าตอนดึกนะอันนี้เรื่องจริงเลยตอนดึกจริงๆเลยก็ตอนดึกๆเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือมันมีโปรนะครับแค่นั้นจริงๆ แล้วก็มีคนฟาร์มทำไมไม่รู้ตอนดึกๆชอบมีคนฟาร์มตอนเช้าชอบมีคนแบบสู้กันบ่อยนะครับ แต่เวลาเราเจอโปรเนี่ยเราจะสบายนะครับแบบนี้เลย เอ้า อะไรของมันวะ อะไรของมันวะเน็ต ไม่เป็นเน็ตหรอกเป็นที่เซิร์ชไปละ ทำแบบนี้กับพี่ได้ยังไงไอ้น้องไอ้น้อง เล่นซะพี่งงเลยนึกว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับมันน่าจะเป็นโปรฟาร์มอะไรที่อ่อนมาก เราไปเช็คก่อน ทำไมมันตีช้าไปด้วย มึงตีบ้างไหมน่ะ มึงตีบ้างไหมน่ะ ตีบ้างไหมตีบ้างไหมวัยรุ่นตีบ้างไหม โหโคตรเยอะเลยทุกคนช่วงนี้เกมเอาระบบอะไรเข้ามาไม่รู้นะครับเวลาคลิกขวาในคอมนะคลิกขวามันจะเดินไปเลยเว้ยนี่นะครับ เห็นปะ คือผมก็ไม่รู้วิธีเอาระบบหานี่ออกนะไอ้ระบบนี้แม่งเอาตรงๆคือไร้ประโยชน์จริงนะครับ บางครั้งเราแบบกดอย่างเงี้ยแล้วเราต้องคลิกขวาไงมันก็ดันไปกดเดินซะงั้นครับจะบรรลัยตรงนี้แหละนะ โอเคครับเซิร์ฟที่2แล้วผมว่าเซิร์ฟนี้โปรแน่นอนนะ เห็นปะตีสามมาล่าสบาย ใครเล่นตอนตีสามเนี่ยคือสบายมากนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยแล้วกันเปลี่ยนเป็นสายดาบเลยแล้วกันอย่างเงี้ยนะ ตายเถอะ โอ้ย เกรงใจผมประตูด้วย เกรงใจผมประตูมีหน่อยโอ้โหเพิ่งกลับมาเล่นก็โดนเสียบซะละ นี่โหดูโปรโคตรเยอะเลย ทุกคนนี่แหละที่ผมเอามา เพราะอย่างนี้แหละ เพราะอย่างนี้แหละผมเลยเอามา โอ้โห ควรเอามาดีไหมเนี่ย มันว้าไปฆ่าโปรได้เลยไงมันไม่ต้องเดินฆ่าไปหลายเกาะ โอ้ยแต่เล่นยากว่ะ แป๊บนึงนะ โอ้กดไม่ติดอีกโดน ค่าโปรอะไรดูยุ่งยากที่สุดค่าโปรแบบนี้แหละโปรเยอะเกิน โปรเยอะเกินมันก็ตีกันไวเกินไงนึกออกไหม จากที่ตัวหนึ่งมันตีกันแป๊บเดียวอะไรเงี้ยแต่เราต้องตีนานหน่อยนะเพราะว่ามันเยอะไงมันโปรมันช่วยกันตี โปรแม่งมีมิตรภาพ โปรมีมิตรภาพ มิตรภาพของโปรครับ มิตรภาพไม่ตายอีกนะ ยังอุตส่าห์ไม่ตายอีกนะ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วแหละเฮ้ยผลน้ำแข็งดีกว่าทุกคน ไปเปลี่ยนเป็นผลดาร์กก่อน เดี๋ยวผมจะเล่นมาให้ดู โอ้ยไม่ได้เล่นผลดาร์กนาน เล่นแต่มังกรนะครับช่วงนี้ ฮึบ อันนี้คือดูดโอเคมัน PVP อุ้ยไม่โดน โอเคโดนมันตี อย่างน้อยก็มีตัวหนึ่งแล้ววะ ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง เอ้า ว้ามาผิดจุดอีก เอ้ามันออกเซิร์ฟไปแล้วเหรอ
Nice.
โอเคครับทุกคนมาอีกหนึ่งเซิร์ฟละ คือล่าช่วงนี้มันดีมากเลยนะทุกคน ผมว่าผมน่าจะอันนี้แล้วว่ะผมน่าจะมาล่าเฉพาะตอนดึกละ ผมรู้สึกว่าล่าตอนดึกเนี่ยมันดีมากเลย อะไรอ่ะประตูเหรอ ประตูเหรอ ใช่นี่ประตูนี่ เคลียร์ไม่ตามแล้วกันครับ ฆ่าไอ้คนนี้ดีกว่าถ้าเกิดไอ้คนนี้ปิด PVP แสดงว่ามันโดนไอ้ประตูฆ่าตาย เห็นไหม ปิดโดนประตูฆ่านะครับ 2-1 อย่าบอกนะไอ้ตัวนี้ที่เล่นประตูอ่ะ โอ้โห 2-1 ซะด้วยโอเคครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า มันน่าจะโดนคนอื่นฆ่าตายหมดแล้วนะครับมันเป็นโปรมันไม่มีพิษสงเอาตรงๆคือมันไม่มีพิษสงโปรนะ เราฆ่าได้เลยที เราแค่ว้าประตูไปฆ่าได้เลยนะครับผมก็บอกอยู่ว่าผลประตูมันดี แต่ต้องถนัดนะแต่ผมไม่ถนัดดิ คือเมื่อก่อนเล่นบ่อยๆจะเลิกเล่นก็คือไม่ถนัดเลยอ่ะ ก็โอเคครับน่าจะเป็นเซิร์ฟสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคือวันนี้ก็ชิวๆไปนะ คือล่าแบบชิวๆอ่ะทุกคนผมไม่รู้ผมจะจริงจังไปทำไมอ่ะล่าข้าม
สวัสดีครับ
หัวเฮ้ย โอ้ยข้ามหัวไม่ได้เลเวลน้อยเกิน มาแล้วจ้า โอ้ยแหลกมันแหลกอะไรวะเมื่อกี้ ฟีนิกซ์ซะด้วย โคตรเสียดายเลยเมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้อะ สงสัยเราเพิ่งตื่นนะครับเหมือนมันกระตุกอะความรู้สึกผมอะเหมือน ตึกนึงอะ อาจจะเบลอนะเพราะว่ามันดึกแล้วด้วยไง อันนี้คือกีฬาสำหรับคนว่างมานั่งเล่นเกมเล่นๆนะ ฟีนิกซ์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฟีนิกซ์มันมายุ่ง โอเคกลัวโดนล้าเฉย ผมจะไม่ยุ่งกับฟีนิกซ์นะ ไม่ยุ่งแปลว่าไม่ได้สู้ไม่ได้นะครับ บอกก่อน ผมบอกทุกครั้งนะ ใครที่ดูผมอะบอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่ยอมสู้กับเขาเลยอะ เนี่ยแป๊บเดียวมันก็เจ็บหนักแล้วฟีนิกซ์อะทุกคน ฟีนิกซ์ตื่นก็ไม่ใช่อะ นึกสภาพไม่มี energy เดี๋ยวไอ้หลอดสีฟ้ามันจะทำอะไรได้อะ ใช้ skill ก็ใช้ไม่ได้บินก็บินไม่ได้ใช้ทีเดียวก็หมดละ เรียบร้อยแตก อะไรฟีนิกซ์ตามมาอีกแล้ว เป็นอะไรมึงเรียกร้องความสนใจหรืออะไรเนี่ย อันนี้น่าจะรีตัวมานะครับเพราะว่ามานามันเต็มอ่ะ เอาตัวไอ้หลอดสีฟ้ามันไม่เพิ่มขึ้นไวขนาดนั้นหรอก มันไม่แวบเดียวขึ้นหรอก รีตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราล่าข้างหน้าเราเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับไอ้ตรงกรอบผีสิงอ่ะเราน่าจะปิดคลิปแล้วแหละ ตอนนี้เวลาตี 3:19 นาทีนะครับ เฮ้ยผมเล่นไปนานอยู่นะคลิปนี้ผมเล่นไป เกือบ20นาทีแล้วเนี่ย ผมไม่รู้ผมจะตัดเหลือเท่าไหร่นะครับแต่คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปชิวๆอ่ะ ชิวๆตอนตี 3ส่วนใครจะใช้ฟินิกซ์ในการหนีนะครับ แนะนำลงทุนไปซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้มันตื่นอ่ะเพราะว่าเวลามันตื่นมันจะไม่เสียมานานะครับเพราะว่ารุ่นพี่ผมบอกมานะก็คือรุ่นพี่ผมอ่ะเขาไม่ใช่แบบเป็นคนล่าค่าหัวเว้ยเขาก็ เติมผลฟินิกซ์ถาวรไว้ทำ quest แล้วก็ไว้หนีได้นะครับแล้วมันก็มี skill แบบ พุ่งอะไรอย่างเงี้ยไว้หนีได้ด้วย แต่ถ้าเกิดมันไม่ตื่นอ่ะมันกระจอกมากเลยอันนี้เอาตรงๆเลยนะ ทำอะไรไว้รุ่น คือ อ่ะแตกโอเคน่าจะหมดแล้วฮะ อันนี้ใครเนี่ย โอ้โห เปิด PVP ด้วยนะความสามารถ และยังอุตส่าห์ไม่โดนฆ่าอีกนะ เอากดผิด โอเค จบแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปนี้เป็นการล่าชิวๆแต่ผมเสียดายนะที่ผมฆ่าฟีนิกซ์ให้ทุกคนดูไม่ได้นะครับ มันจะมาแช่แข็งเราปะเนี่ย ไม่แห่ดาบเซเบอร์ด้วย โอ้โห อย่าประมาท อย่าประมาท ตายได้เลยนะ พูดไปเล่น เซเบอร์เลยนะ อ่านดีๆ เซเบอร์ นั่นมันถือดาบเซเบอร์เลย โอ้ย เกือบตายกู หลอนเลย เห็นเซเบอร์ทีหลอนเลย